สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่องสปอยซีรีส์จีนค่ะ วันนี้สปอยซีรีส์จีนจะมาสปอยเรื่องตัวร้ายที่รัก เป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้เล่าเรื่องราวของหนานซิงที่รับบทโดยเสิ่นเยว่นักกีฬาขว้างจักรสาวผู้แข็งแกร่งที่มีความฝัน อยากมีความรักที่ลึกซึ้งและตราตรึงใจ เธออธิษฐานขอพรจากท่านเซียนเพื่อให้พบกับความรัก และด้วยปาฏิหาริย์นี้เองทำให้เซียวอู๋ตี๋ (รับบทโดย เฉินเจ๋อหย่วน) ตัวร้ายในนิยายที่เธอเขียนขึ้น ปรากฏตัวขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง เซียวอู๋ตี๋เป็นชายหนุ่มเจ้าสำราญจากยุคโบราณที่มีความฉลาดและเล่ห์เหลี่ยม เมื่อเขาอยู่ในโลกปัจจุบันก็ยังคงความเป็นตัวร้ายที่ทั้งแสบและฉลาด เขาบังคับแกมขู่เข็ญหนานซิงเพื่อให้ได้มาอยู่ข้างบ้านของเธอ และใช้แผนการต่างๆ เพื่อช่วยให้หนานซิงได้พบกับความรักที่เธอปรารถนา อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่เซียวอู๋ตี๋พยายามช่วยหนานซิงให้พบกับความรัก ทั้งสองกลับเริ่มพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อกัน ความใกล้ชิดและการใช้เวลาร่วมกันทำให้เซียวอู๋ตี๋เริ่มรู้สึกถึงความรักที่แท้จริง และหนานซิงก็เริ่มเห็นด้านที่อ่อนโยนและน่ารักของเซียวอู๋ตี๋ ในตอนจบของเรื่อง เซียวอู๋ตี๋และหนานซิงได้แต่งงานกันและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน หลายปีผ่านไป หนานซิงกลายเป็นนักเขียนนิยายที่มีชื่อเสียง โดยผลงานที่โด่งดังของเธอคือเรื่อง Mister Bad ตัวร้ายที่รัก ซึ่งเซียวอู๋ตี๋เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยเคมีที่เข้ากันของนักแสดงนำ และเนื้อเรื่องที่น่ารักและอบอุ่นใจ ผู้ชมสามารถรับชมได้ที่ ตัวร้ายที่รักได้ทาง ไอฉีอี หรือ ไอ คิว วาย ไอ ดอท คอม หากทุกคนสนใจรับชมซีรีส์นี้ สามารถติดตามผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สปอยหนังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ